รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร โรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง โรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 70 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการนิกรโพเงิน ตอนที่ 1 การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียน รายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุม เสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ตอนที่ 2 ผลงาน นวัตกรรม แนวการปฏิบัติที่ดีสู่ความสำเร็จ Best Practice การพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ 2N Clean Model ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงสร้างความคุ้มกัน และป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ในการนั้นโรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุงได้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติด โดยมุ่งหวังเพื่อแก้ไข และป้องกันปัญหายาเสพติด จึงคิดค้นนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบ 2N Clean Model เป็นเครื่องมือ พัฒนา และป้องกันนักเรียนให้มีภูมิคุ้มกัน ให้ห่างไกลยาเสพติด แนวทางการแก้ไขและพัฒนา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทั่วถึงนั้น โรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุงจึงได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ผู้บริหาร ครูสามารถวิเคราะห์ให้ทราบถึงปัญหาได้ทุกมิติและทุกระดับ สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงเป็นระบบ ดังนั้นในกระบวนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขจึงนำกระบวนการขับเคลื่อนทางการทำงาน 2N Clean Model มาใช้เพื่อใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ส่งผลให้การแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขลดลงในที่สุด จุดประสงค์การดำเนินงาน 1. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกัน และห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 3. เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง ให้เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน 4. เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมและสุขภาพที่ดีให้กับนักเรียน และทุกคนในโรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง เป้าหมายการดำเนินงาน เชิงปริมาณ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน เป็นแบบอย่างที่ดีมีคุณธรรม จริยธรรม ปลอดภัยจากยาเสพติด 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุงจำนวน 70 คน มีคุณธรรม จริยธรรม ปลอดภัยจากยาเสพติด เชิงคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุงทุกคน มีคุณธรรมจริยธรรม ปลอดภัยจากยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร และปัจจัยเสี่ยง การพนัน และการทะเลาะวิวาท ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ Two and Clean Model มีหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ซึ่งได้นำทฤษฎีการบริหารเป็นฐานความคิด และนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวได้แก่ 1. หลักการของวงจรเดมิง 2. การบูรณาการการดำเนินงานแบบองค์รวม เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและอบายมุข ปัจจัยความสำเร็จ 1. ครูทุกคนเปิดใจและพร้อมปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลนักเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดอย่างอิสระ และรู้จักหาวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเอง 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด 3. นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมีการปฏิบัติหน้าที่ตามความสามารถของตนได้เต็มที่ พร้อมทั้งมีแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่ การเผยแพร่ผลงาน ตอนที่ 3 ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา บทที่ 1 หลักฐานการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง ตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบัน โรงเรียนดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวในสถานศึกษานั้นคงไม่ครอบคลุม ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองทองหลางโนนกุง ได้ร่วมมือกับสถานศึกษา และหน่วยงานใกล้เคียงได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านดงบัง 2. โรงเรียนบ้านหนองงอก 3. โรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาท 4. นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน 5. กำนันตำบลหนองหิน 6. ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 8 7. ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหิน บทที่ 2 ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย ที่ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครู ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวิธีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ตามมาตรการ 5 ด้าน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงวิธีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว เรื่องการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของกรรมการ 4 ฝ่าย บทที่ 3 การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษา มีห้องศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษา มีกระบวนการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หลักฐานการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข